ทุกวันนี้ในโลกการทำงานการที่บอกว่าคนคนหนึ่งเป็นคนกลางๆเป็น average เป็น mediocre หรือเป็นเป็ดเนี่ยมันเป็นคำที่มีความหมายเชิงลบมากกว่าเชิงบวกคำถามคือการที่เราทำงานได้กลางๆรับผิดชอบภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายครบถ้วนสมบูรณ์แต่ไม่ได้โดดเด่นไม่ได้เป็น top performer เนี่ยมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอมันไม่มีคุณค่าขนาดนั้นเลยเหรอวันนี้ผมไอซ์จะชวนคุณมาคุยเรื่องนี้กัน ทุกวันนี้เราอยู่ภายใต้กรอบวิธีคิดที่เรียกว่า exceptionalism แล้วกันมันคือวิธีคิดที่เราชื่นชมเราบูชาคนทำงานหนักการทำงานหนักวันหยุดก็ไม่หยุดเวลาที่ควรนอนเวลาที่ควรพักก็ไม่พักมันกลายเป็นไลฟ์สไตล์ไปแล้วมันทำให้เราดูดีมันทำให้เราอวดคนอื่นได้พออยู่ภายใต้กรอบวิธีคิดแบบนี้เวลาเราถูกสั่งมา100เราถูกคาดหวังว่าเราต้องทำให้ได้150เราต้องทำให้ได้200เราต้องมีความทะเยอทะยานเราต้องมีความอยากเก่งอยากพัฒนาอยากปรับปรุงตัวเองตลอดเวลาประเด็นคือคนเราร้อยพ่อพันแม่มีความหลากหลายทางวิธีคิด background ทัศนคติความรับผิดชอบต่างๆนานาแตกต่างกันไปบางคนเขาอาจจะไม่มีพันธะไม่ต้องดูแลครอบครัวไม่มีสามีไม่มีภรรยาไม่มีลูกเขามีเวลามีกำลังกายมีกำลังใจที่จะทุ่มให้กับงาน 150-200% มีความทะเยอทะยานซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องดีสำหรับเขาเป็นเรื่องดีสำหรับองค์กรแต่บางคนเขาอาจจะอยากแค่ทำงานตามที่รับมอบหมายให้สำเร็จครบถ้วนสมบูรณ์ 100% เท่านั้นเอง no more no less อยากอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่มันกลางๆความรับผิดชอบภาระหน้าที่กำลังพอดีไม่ได้ไปเบียดเบียนชีวิตส่วนอื่นของเขาเขาอาจจะมีลูกมีสามีมีภรรยามีครอบครัวหรือมีมิติชีวิตอื่นๆที่เขาให้ความสำคัญไม่แพ้กับงาน ดังนั้นเนี่ยการที่เราเอามาตรวัดความสำเร็จในแบบหนึ่งไปใช้วัดไปใช้ตัดสินคนทุกคนในแบบ one size fits all เนี่ยมันใช้ไม่ได้กับวิธีคิดแบบนี้สิ่งที่ผมจะย้ำก็คือการเป็นคนกลางๆเป็นคน average เนี่ยมันโอเคจริงๆนะคุณไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปกดดันตัวเองตามกระแสถ้าคุณไม่มีความรู้สึกอยากจะทำนะแต่มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้เลยถ้าองค์กรที่คุณอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับคุณ การที่องค์กรจะมีวัฒนธรรมชื่นชมคนที่ทำงานหนักคนที่เป็น top performer เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องผิดแต่การให้ความสำคัญกับคนเหล่านี้มากเกินไปเนี่ยในทางกลับกันมันกลายเป็นการลดทอนคุณค่าคนกลางๆคน average ที่เป็นคนส่วนใหญ่ของบริษัทไปในตัวด้วยองค์กรต้องอย่าลืมว่าคนส่วนใหญ่ผมเชื่อว่า 60 70 80% ภายในบริษัทเนี่ยเป็น average เป็นคนกลางๆซึ่งคนเหล่านี้เป็นฟันเฟืองที่สำคัญที่ทำให้งานทำให้โปรเจกต์ทำให้ business ของบริษัทมันขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ในทุกๆวันดีไม่ดีเนี่ยคนที่เป็น average เหล่านี้เป็นฟันเฟืองที่สำคัญที่ทำให้คนที่เป็น top performer เนี่ยได้ฉายแสงด้วยซ้ำไป มันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับจะทำโดยบริษัทที่ชื่อว่า OC Tanner เขาไปสำรวจคนที่ลาออกในสหรัฐพบว่า 80% ของคนที่ลาออกเนี่ยสาเหตุหลักๆเลยก็คือว่าเขารู้สึกว่าบริษัทไม่ให้ความสนใจไม่ให้ value ไม่ให้คุณค่ากับงานที่เขาเหล่านั้นทำซึ่งเขาเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่ดาวเด่นเป็นคน average กลางๆนี่แหละแต่พอบริษัทไม่ให้ความสนใจไม่ให้คุณค่ากับคนเหล่านี้มันก็เลยเป็นสาเหตุที่เขาเหล่านั้นลาออก ดังนั้นสิ่งที่องค์กรควรจะทำก็คือให้ความสนใจกับคน average มากยิ่งขึ้น ให้รางวัล ให้คำชื่นชมกับสิ่งที่เรียกว่า small win ความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพนักงานมากยิ่งขึ้นบ้าง ไม่จำเป็นที่จะต้องไปให้รางวัล ตบรางวัลกับสิ่งที่เป็น big win เพียงอย่างเดียว แต่สิ่งที่ผมจะบอกคือการผลักดัน การกระตุ้นพนักงานแบบนี้มันควรมี limit มันควรมีความพอดี อะไรตึงไปมันก็ไม่ดี อะไรหย่อนไปมันก็ไม่ดี จริงๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าองค์กรจะ reward จะให้รางวัลพนักงานแต่ละคนแตกต่างกันไปตามความสามารถตาม performance ของแต่ละคน แต่สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยคือองค์กรไม่ควรที่จะทำให้ใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกถูกด้อยคุณค่าในงานในความรับผิดชอบที่เขาทำ